สวัสดีค่ะ เจ เค มาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกับรถยนต์ราคาตัดเงินสดนะคะ เป็นรถกระบะมือสองค่ะทุกท่าน นิสสันนาวาร่าแคปปี ศูนย์เจ็ด นะคะ ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้สนใจสามารถเจรจาต่อรองคุยกันได้นะคะ นิสสันนาวาร่า แอล อี ปี ศูนย์เจ็ด เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะคะ สีน้ำเงินตามรูปเลยค่ะ รถสวยสภาพเดิมๆนะคะทุกท่าน เครื่องดีไม่มีไอค่ะ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะคะ ภายในก็สวยสะอาดทุกท่านตามนี้เลยนะคะ แคปเปิดได้ด้วยค่ะ กว้างขวางสะดวกคล่องตัวนะคะ สวยงามตามนี้เลยค่ะทุกท่าน พื้นที่ใช้สอยกว้างๆ แอร์เย็นๆค่ะ ยางดีคัสซีสวยขับทางใกล้ทางไกลไปได้นะคะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เป็นรถมือสองเกียร์ธรรมดาค่ะ ออปชั่นใช้งานได้ครบ เครื่องยนต์ดีเซล สองพันห้าร้อย ซีซี ดีเซลนะคะ ราคาตัดขายเงินสดอย่างเดียวนะคะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สนใจติดต่อคุยรายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อกับผู้ขายโดยตรง ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนะคะ นัดหมายไปดูตัวจริงไปทดลองขับก่อนตัดสินใจค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่านที่สนใจนะคะ แอดมินเพียงแนะนำให้ชมกันเท่านั้นค่ะ เราไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้านะคะ หากถูกใจยังไงสามารถติดต่อเจรจากันโดยตรงได้เลย สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ